เมื่อวานที่ผ่านมาบรรจงสินศิริครับแข่งขันในรอบ 8 คน
ครับ
รุ่น 63.5 กิโลกรัมครับเจออาวาเลสนักชกจากคิวบาปรากฏว่าไทยของเราแพ้ไปนะครับ 0-5 เสียงก็ตกรอบไป
ครับ
ในรอบ 8 คนก็อดที่จะคว้าเหรียญรางวัลไปพี่โบเสียดายนะอันเนี้ยเสียดาย
อืม อืม อืมเหลือสองคนแล้วใช่ไหม
นะครับ ใช่จุฑามาศกับจันแจ่มนะ
อืม อ่ะเหลือใครบ้างอ่ะ
ก็จุฑามาศเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยในการแข่งขันรอบ 16 คนนะครับก็สามารถก่อนจะไป แฟนมวยไทยก็บอกคิวบาดีนะดีมากเขาดีมากจริงๆ
อืม
ผมมีโอกาสดูไฮไลท์นะเพราะ รอดูไม่ไหวมันดึกตี 2กว่าคือเขา
อืม
speed หมัดดีโบแล้วก็ออกหมัดชุดเนี่ยต่อเนื่องแต่ของเราเนี่ยพยายามจะดักจังหวะ2แล้วก็พยายามจะออกหมัดแต่ออกไม่เยอะเท่าเขาเนี่ยปัญหานักกีฬาไทย
ครับ อืม อืม
ออกหมัดไม่เท่าเขาเนี่ย
คือ กี่ปีแล้วอ่ะสอง
โอ้
สมัยสามสมัย12 ปีแล้วอ่ะ
ใช่
ที่มวยสากลไทยเราไม่ได้เหรียญเลยอ่ะ
ครับ
คือไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ อืม
ล่าสุดที่ได้ก็พี่สมจิตนะ
อืม
สมจิตจงจอหอ 2008 นู่นเลยนะครับแล้วก็
อืม
ไม่มีเหรียญเลยนะครับ ก็โอเคผู้หญิงอีก2 คนที่เข้ารอบนะครับจุฑามาศรักสัตย์ครับก็เอาชนะนักกีฬาจากอุซเบกิสถานสบายๆ
ครับ
5-0 เสียงนะครับก็เข้ารอบ 8 คนไปเจอคู่ปรับเก่าครับวูยู่จากจีนนะครับซึ่งจุฑามาศเคยแพ้มาแล้วนะครับในรอบชิงชนะเลิศเอเชียนเกม
อืม
2023 นะครับอีกคนหนึ่งจันแจ่มพี่โบก็แข่งขันเหมือนกันเจอนักชกจากคองโก
ครับ อืม
เราโดนต่อยนับไปก่อนในยกแรกนะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้
เมื่อวานเย็นนะ เออเมื่อวานมันมากเลย
มันกลับมาชนะ 4-1 เสียงก็เข้ารอบ 8 คนไปเจอตัวเต็งจากตุรกีวันที่
ครับ
3 สิงหาคมต่อไปพี่โบครับ
อืม
คิดว่ามวยสากลเรามีโอกาสมากับเหรียญรางวัลอันนี้มุมมองพี่โบ
โอ้โห คือรอบแปดของจุฑามาศเนี่ยไปเจอกับคู่ปรับอย่างจีนเนี่ย
ครับ
ก็เคยแพ้มาก่อนด้วยนะ
ครับ
ในเอเชียนเกมใช่ไหม
ใช่
เออ
เหนื่อยไหมเหนื่อยแหละผมว่าเหนื่อย
เหนื่อยหมดอะตอนเนี้ยเขา
แต่ต้องสู้นะ
ใช่คือเจอคือเข้าไปรอบแปดเนี่ยมันคือเอาว่ากันตามตรงก็คือแปดคนที่ดีที่สุดในโลกแล้วอะ
อืมอืม
คุณจะ <laughs> มันก็ต้องแบบ มันก็ต้อง ต้องโชว์หรือว่ามันก็ต้องแสดงออกมาให้
ครับ
ได้อะว่า เราต้องแข็งแกร่งหรือว่าไหวพริบปฏิภาณต่างๆของมวยมันหลายอย่างเนาะ
อืม อืม
นะครับ เชียร์อยู่แล้วล่ะ
อ่า
ยังไงก็ต้องเชียร์อยากให้ได้เหรียญนะ เหรียญได้เหรียญหนึ่งก็ยังดี ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของ Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน